ฮัลโหลสวัสดีค่ะสาวทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะ วันนี้อีฟแต่งหน้าอะไรมาส่วนอื่นเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือแค่งานผิวนะคะ ที่ยังไม่ได้ทาแป้งนะ ก็รู้สึกว่ามันหน้าตาประหลาดๆแล้วเนาะ <laughs> คือแป้งผสมรองพื้นตัวเก่าที่ใช้อยู่นะคะมันหมดแล้วนะคะอีฟก็เลยอาจได้เลิกลองตัวใหม่นะคะ ก็มาเจอแป้งตัวนึงนะคะที่แบบเฮ้ยทาแล้วแบบผิวนุ่มดุจกำมะหยี่มากๆเลยนะคะ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้นะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แป้งที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยติ้ง นี่นะคะเป็นแป้งจาก Rebecca นั่นเองค่ะ ชื่อว่า Smooth Silky Powder นะคะ มี เอส พี เอฟ สิบแปด พี เอ บวกๆนะคะ แล้วก็เป็น Whitening and Anti Wrinkle ค่ะ ส่วนผสมหลักของแป้งตัวนี้ค่ะ เขานำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีนาโนคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน อี ค่ะ เวลาทาไปแล้วหน้าก็จะได้รับการบำรุงไปด้วยค่ะ ก็ผิวก็ได้เนียนเด้งนะคะ เป็นการบำรุงแบบว่าวิตามิน อี ใช่ไหมให้ความชุ่มชื้นลดริ้วรอยอะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละดิบลองให้ดูเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ที่ชอบแป้งตัวนี้ก็คือว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อ silky นะคะ แป้งมันเนื้อนุ่มมากๆอะ ทาแล้วแบบหน้า smooth ละมุนมากนะคะ ก็เวลาใช้นะก็จะปาดออกมาประมาณนี้นะคะ พับเน่ามากนะ คือไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ค่อยๆทาลงไป อ้อลืมบอกว่าอีทากันแดดเอาไว้นะคะ แค่กันแดดอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะ ชุบๆแล้วเราก็ตบๆลงไป นี่นะคะ ปกปิดใต้ตา ชิวเห็นไหม ปกปิดใช้ได้อยู่นะ แล้วเขาบอกว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขาผลิตมาเพื่อสาวๆเมืองร้อนอย่างเราโดยเฉพาะนะคะ มันจะกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อได้นะ จะไม่หลุดลอกระหว่างวันแล้วก็
ที่ลองมาเนี่ยอิฟใช้มาประมาณหลายครั้งแล้วดูจากพับนะคะ ก็วันนั้นนะใช้ไปงานอะไรเงี้ยอยู่ทั้งวันเลยนะ ไม่ได้เติมหน้าเลยไปมาสองงาน เออถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยหน้าก็ยังโอเคอยู่
มันก็ติดทนจริงๆนะที่ใช้มาเห็นไหม อันนี้คืออีปาดออกมาแค่นิดเดียวเองนะแป้งอะแบบไม่ไม่ต้องถูเยอะเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยตบๆๆๆลงไป เนียนแล้วข้างนี้ แล้วก็อีฟชอบแบบเนื้อสัมผัสมันมากอะเนื้อสัมผัสมันจะให้ความนุ่มละมุนแบบเนื้อ silky อะผิวหน้าจะนุ่มๆแล้วก็มันไม่ดูว่าไม่ดูว่าโบะแป้งมา เออมันดูผิวยังเป็นผิวอยู่อะไรเงี้ย เปรียบเทียบให้ดูข้างนี้คือที่ยังไม่ได้ทาแป้งนะคะ และแป้งอันนี้ดูดีสีมันพอดีกับผิวอีฟเลยนะคะ
อันนี้ไฟมันส่องอยู่นะ มันอาจจะไม่โดนคออ่ะอันนี้นี่เห็นไหมสีมันก็ไปด้วยกันได้นะคะ
คืออันเนี้ยอีฟใช้เบอร์ อาร์ หนึ่ง นะคะ เป็นสี Vanilla Girl แต่ว่าถ้าใครที่ผิวเข้มกว่าอีฟนะคะ ก็จะมีเบอร์เข้มขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งนะคะ จะเป็นเบอร์นี้ อาร์ สอง ค่ะ อาร์ สอง จะเป็น Asian Look ไหมอ่ะ อันนี้ อาร์ หนึ่ง นะคะ อันนี้ อาร์ สอง ส่วนบนแขนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ อาร์ หนึ่ง นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ อาร์ สอง ค่ะ เบอร์ อาร์ สอง เนี่ยจะมีความเหลืองกว่านะคะ อันนี้จะออกแบบขาวมากขาวอมชมพูนะคะ ส่วนลุคที่ได้นะคะ อย่างที่เห็นเนาะ มันก็จะเป็นลุค matte นะคะ มันจะไม่มีความมันวาวนะทุกคน
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ matte แห้งเป็นกระดาษแบบหน้า crack แตกอะไรแบบนั้นนะ มันจะแบบมีความละมุนีที่ผิวนะคะ มันจะแบบนุ่มๆแบบกำมะหยี่กำมะหยี่อะไรประมาณเนี้ย
และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้คือมันไม่หนักหน้าเลยนะ มันแบบเบาสบายดี ส่วนวันไหนที่อีฟอยากได้หน้าที่มันดูเนียนแน่นแล้วก็เป๊ะมากกว่าฝั่งนี้นะคะ อีฟจะใช้แป้งตัวเนี้ยเซตนะคะ หลังจากที่เราทา cushion บางๆ หรือว่าทารองพื้นบางๆอย่างนี้นะโอเค อีฟก็จะทา cushion ลงไปนะคะ เนื้อบางๆหน่อย
แต่ถ้ารองพื้นตัวไหนที่มันแบบ Full เอช ดี ปกปิดดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะ แต่ว่าบางทีอะดูดิ ทา cushion ลงไปเห็นปะมันก็ยัง ผิวมันก็ยังเหนอะเหนอะมันๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ยังไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะ เนี่ยรอยข้างจมูกก็ยังอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่อยากใช้คอนซีลเลอร์อะก็ใช้แป้งอะเซตเข้าไปเลยนะคะ มันจะให้ความเนียนแน่นเป๊ะมากๆ เห็นไหมนี่คือทา cushion ด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ cushion มันเนื้อค่อนข้างบางเบานะ มันก็ยังเห็นรอย มันก็ยังแบบไม่ค่อยปกปิดนะคะ แล้วผิวดูมันจะมีความวาวๆอะไรเงี้ย แต่ข้างนี้จะ matte เห็นไหม
อีฟก็จะใช้แป้ง Rebecca ตัวนี้เนี่ยนะคะ ในการเซต ชั่นนะ ให้มันหน้าดูเนียนแล้วก็แน่นขึ้นนะคะ ตรงใต้ตานะอีฟจะเอาแป้งนะคะ กดลงไป เพราะว่าใต้ตาเนี่ยเป็นบริเวณที่มันจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายที่สุด แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้มันจะลงไปกองบนผิวได้ง่ายนะคะ เราก็ต้องเอาแป้งลงไปเซตมัน นี่เห็นไหมว่ารอยใต้ตาคือหายไปเลยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ มีความเนียนแน่นขึ้นมานะคะ ส่วนบริเวณอื่นนะคะ พวกตามแก้มอะไรพวกนี้อีฟก็จะใช้กับแปรงนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ดูหนาจนเกินไป เห็นไหมว่าวิธีนี้เนี่ยก็ทำให้ผิวหน้าของเราดูเนียนเป๊ะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบ แล้วก็ไม่ได้ดูหนาจนเกินไปนะคะ นี่คืออ่ะซูมให้ดูแบบใกล้มากๆ <laughs> จะเข้ามาในกล้องอยู่แล้วเนี่ย ข้างนี้ก็จะเป็นแบบปกปิดกำลังธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็จะแบบเนียนแน่นแล้วก็เป๊ะขึ้นมา คือเนื้อแป้งแบบนุ่มแบบมีความละมุนละมุนีผิวมากนะคะ แล้วก็ปกปิดเนียนดีมากเลยอะแบบ Full เอช ดี เลยทีเดียว
เดี๋ยวขอไลท์ดังแป๊บนึงแล้วกันเนาะ พูดอย่างนี้แล้วดูหน้าตาตลกอะหน้ามัน matte matte แบนๆ โอเค ดังมาแล้วเราพูดต่อได้เนาะ
และแป้งตัวนี้เขากันน้ำค่ะ ถ้าระหว่างวันเรามีการแบบฉีดน้ำลงน้ำแร่แล้วก็ซักหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังอยู่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ไม่มีแป้งติดออกมาเลย มีแค่รอยลิปสติกตรงนี้ และจะให้ดูผิวว่ามันก็ยังเนียนเป๊ะเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหม เนี่ยไม่ได้เป็นคราบเลยนะ แป้งก็ยังติดอยู่นะคะ เราฉีดเยอะไปไหมอะ น้ำไหลใช่ <laughs> เห็นไหมก็ไม่มีแป้งติดเหมือนกัน คือหน้าก็ยังอยู่ครบนะคะนี่ แต่ตอนนี้แสบตามากเลยน้ำเข้าตา โอ้ยสำหรับอีฟคือแป้งตัวนี้มันโอเคมากๆเลยนะคะ อีฟชอบแบบเนื้อสัมผัสมันมาก ชอบ texture ของผิวมากนะคะ โอเคเนาะ ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook นะคะ Rebecca Thailand เดี๋ยวอีฟจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถไปกดลิงก์ได้ใน description box ข้างล่างนะคะ
ถ้าใครที่แป้งผสมรองพื้นกำลังจะหมดนะคะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าอีฟใช้แล้วมันก็โอเคมากๆนะคะ ก็เลยอ่ะเอามารีวิวแนะนำกันนะคะทุกคน
วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถกด subscribe ได้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของอีฟนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ค่ะใน Facebook นะคะ แล้วก็ Instagram Evefeemakeup ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ